มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนครับผม วันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับ หาหอกไม้หายิงปลาครับผม วันนี้เข้ามากับ นี่ครับ กำคอลองนิ้วครับบ่ได้ ใส่งานโดนแล้วครับ มาลองมึงครับผม ครับ ไปลุ้นน้ำกันนะครับ ว่ามื้อนี้สิหมานบ่ครับสิมีแต้มบ่ครับผม มีปลาให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่ครับถ้าไปลุ้นน้ำกันนะครับผม ครับพร้อมแล้วก็ไปเลยครับผม ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คือเก่าแล้วครับ ครับ อุปกรณ์ของเรา นี่ครับไม้ครับผม ไม้น้ำอุ้มไม้นะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็บ่ค่อยดีปานใดครับ แดดแน่ครึ้มแน่ครับผม ครับโอ้โหว่าสิ มีตัวให้เบิ่งบ่ครับผม ถ้าไปลุ้นน้ำกันครับ โดนครับผม โดนแล้วครับ ปลาช่อนครับผม เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งใส่ปลากันนะครับ เดี๋ยวลงไปเอากันครับผม ครับนี่ครับมาแล้วครับปลาครับ ใส่กับประมาณ ปนนะครับปนอิ่มพอดีครับผม ครับมันๆครับผม เดี๋ยวถ้าไปลุ้นกันต่อนะครับ ชะโดครับผม ดึงมาก่อนครับเดี๋ยวมัน ของครับ ชะโดน้อย เอาละครับเอาละครับ ไม่อยากลงนะครับเดี๋ยว จอบอีกนะครับ มาครับ นี่ครับ มันครับผม เดี๋ยวถารุ่นน้ำกันต่ออีกนะครับผม จะมี แต้มให้เบิ่งอยู่บ่ครับ เก็บปลากันครับ มาครับมาเบิ่งปลาครับผม ขออภัยนะครับ มาครับเบิ่งปลาครับ เสียดายดิบ่ได้ช็อต ท่านหูนะครับเบิ่งท่านได้เบิ่งกล่อง โอ้ใส่ไงครับ อันนี้ครับ โอ้โหครับ นั่นครับ เห็นบ่ครับ ขลุกขลักแน่จังหน่อยนะครับ คุณครับ เห็นกันบ่ครับ ใส่จะซีอยู่นะครับบ่ซีกับหานะครับ เดี๋ยวจังไปลุ้นเบิ่งกันนะครับผม ตื่นเต้นอยู่ครับ เดี๋ยวขอเอาปลาครับผม มาครับ พระแวะลงเอาปลาครับผม ดูหางแดง สวยนะครับ ตัวแรกอะ มันตัวแรก ไม่ใช่ตัวแรก ตัวที่สาม จะดู จัดใส่ ดูกันครับ ใส่สวยอยู่นะครับ ตัวแรกอะ มันตัวแรก ไม่ใช่ตัวแรก ตัวที่สาม จะดู จัดใส่ โอ้โห ดูกันครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ สุดยอด โอ้ สุดยอดครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าจักโลผมว่าน่าจะ4กว่าอยู่นะครับ4ประมาณ4นะครับ เอาหมานๆครับผม เอาเลยครับ หมานๆครับ นี่ครับ อู้ นี่ขวดน้ำ มาแล้วครับมื้อนี้มากับ ปืนกำคอ ดองนิ้วนะครับผม นี่ไม้เขาครับ นี่ครับ มาแล้วครับ มาได้มาใส่ดวน เดี๋ยวถาไปรุ่นกันอีกนะครับ วันนี้ก็ อาจจะกลับบ้านนะครับ แต่ดูหางแดงครับผม ช่วงนี้ครับ หาลาเงี้ยอย่างเดียวครับอ้วนตบเลย นะครับ เดี๋ยวถาไปรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสร้างให้เบิ่งครับผม มันจิจักโลครับ เขานี่เลยครับ อยู่ดอก35มาเบิ่งผลงานสรุปผลงานนะครับ3แต้มครับผม ครับ เดี๋ยวตัวนี้จะไปสั่งให้เพิ่งนะครับว่าจักโลครับผม เดี๋ยว มันกะสิหอยกลับบ้านนะครับผมบ่ได้เอาเนื้อใส่มาครับ ยังถามไปรุ่นกันครับว่าจักโลครับผม พามาเบิ่งปลากันนะครับ มาลุ้นน้ำกันครับว่าจิได้จักโลครับนี่ครับ 4 กิโลพอดีนะครับ นี่ครับ 4 กิโลครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจคือเก่าครับผม ครับ สวัสดีครับ